สวัสดีครับ ผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาเอา จะมาสางเอา ไม้ไผ่นะครับ ที่ เป็นลำเล็กๆนะครับ อยู่ในกอนะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะขนาดประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับ นิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยเราจะเอามาทำเป็น ไม้ปักหลักให้กับต้นไม้ที่อยู่ในถุงดำนะครับ พอดีลูกค้าออเดอร์มานะครับ ลำนี้เราก็จะตัดได้อยู่ ตัดเป็นเมตรได้อยู่ประมาณ5เมตรนะครับ5เมตรนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามา ตัดเป็น ท่อนนะครับ ท่อน1เมตร1เมตรนะครับ อันนี้คือยาว1เมตรนะครับ ลำหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ5ท่อนนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาผ่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เราจะผ่าได้ออกมา 11 นะครับ11 อันนะครับ ผ่าออกมาได้11อัน นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งรายได้นะครับ อีกหนึ่งรายได้ อันนี้เราขายอยู่ชิ้นละ1บาทนะครับ ลูกค้าออเดอร์มา 3,000 อันนะครับ 3,000 อัน
မဟုတ် မဟုတ်
นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาทำการแหลมนะครับ นี่นะครับ
အိမ်ဆောက်ပါလေအဲ့ကြောင့်
หนึ่งลำก็จะได้หนึ่งลำนะครับหนึ่งลำเราจะได้ เป็น หนึ่งลำเราจะได้อยู่5ท่อนนะครับ ท่อนละ1เมตรนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็มาผ่านะครับ ผ่าเสร็จแล้วก็ทำแหลมนะครับ ทำแหลม
ဆွချဝိုင်းလာကိုလေ
นะครับ
ဟိုဘကိုပတ်မှာဆိုအပင်ဆိုင်
นะครับ ทำแหลมแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ลูกค้าก็จะ นำไปใช้ ปัก ต้นไม้ในถุงดำนะครับ นี่นะครับ ก็ชิ้นละ1บาทนะครับ แบบนี้นะครับ ยาว1เมตรนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้จากไผ่นะครับ ถัวเฉลี่ยออกมาแล้วตกลำละ60บาทนะครับ ไม้ขนาดนิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งชิ้นงานหนึ่งงานนะครับ ที่ว่า สร้างรายได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ